ปันดาบางมัดคลองตันหนึ่งชัยวัฒน์ครับนพคุณเลียงผานะครับ ชื่อว่าเจ้าโอนะครับชื่อเล่นวัยสิบเก้าปีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามาจากจังหวัดชัยภูมิครับ เทรนเนอร์ก็คือเพชรฝนจางชลบุรีครับชอบฉมวกเพชร ต๋องขาวเชียงใหม่ครับห้าสิบครั้งชนะสามสิบห้าแพ้สิบห้าครับ คู่ต่อกรตัดไปภาพมุมน้ำเงินเลยครับ ขจรศักดิ์ศรีโอปอครับ ขจรศักดิ์หิรันการนะครับเจ้าอามครับวัยยี่สิบสองปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร นักสู้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ลูกศิษย์ของดร.ก้องเกียรติพูนเกิดครับพี่หมวดศรีโอปอครับ จากนักมวยสู่นักธุรกิจแล้วก็เป็นด็อกเตอร์อีกหนึ่งคนในวงการมวยครับให้การสนับสนุนเทรนเนอร์ก็คือพายุปอสิริชัยชอบมาลัยทองสมหวังไก่ย่างนะครับ ประสบการณ์บนสังเวียนเลือดห้าสิบชนะสี่สิบ
ฟังกันง่ายๆนะครับ มวยต่อนี่ก็จะร้องโอ้โหย มวยรองก็โอ้โหยนี่แหละครับแม่ อย่างนี้ต้องร้องโอ้โหยครับคุณนกครับเชื้อชาย
อ้าว พระรองต้องร้องดังหน่อย
อ่า
พระรองต้องร้องดังหน่อยครับเริ่มขยับแล้วนะครับภาษามือภาษาไม้ ภาษาตลาดหลักทรัพย์ที่ถูกกฎหมายขาสั่นแล้วครับโดนขวาบวกอ้าวครับปันดายังพยักหน้าได้ครับ ดึงศอกกลับฮิรันบนแผ่นดินนี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับค่ายหมวดสีโอปอพี่หมวดนี่ยิ้มหนวดกันอีกแล้วโต้หัวขวาแม่โดนขวาบวกครับอีกแล้วคุณเป๊กกี้
แม่จังหวะไปโดนอาวุธก่อนครับปันดา ตอนนี้ปันดาเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับ มัวแต่ตั้งรับไม่ได้นะครับรับอาวุธ ขจรศักดิ์นี่อาวุธเยอะเลยทีเดียวนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งโดยเฉพาะลูกถีบนะครับ ดูครับเนี่ยครับมีลูกถีบขวา ก็เรียกถีบยันนะครับเคยถีบน็อกคู่ต่อสู้มาแล้วเอ้าตีขวาครับ แม่ปันดาเบียดเข้าไปสืบเข้าไปครับ
คิดให้เร็วทำให้เร็วครับ คิดช้าทำช้านี่โดนแบบนี้ครับเอาแล้วครับ เกมยังไม่ไหลลื่นครับโดนถีบซ้ายยันไปอีก
มีดิสเบรกซ้ายหน้านะครับ คอยสกัดเอาไว้ครับขจรศักดิ์แล้วกล้าบวกครับเอาครับปันดาต้องตัดสินใจแล้วโย้ยลูกเขี่ยขาหน้าครับเสียทรงเสียศูนย์ไปอีกเอา เอาครับชักยุ่งแล้วครับอย่าโมโหครับปันดายิ่งโมโหยิ่งหัวเสียนี่อาวุธเริ่มเสียทรงเริ่มเสียครับคุณเบกกี้ครับ
แม่จังหวะจะเข้าไปฟันศอกเขานะครับ ไปโดนเขาเขี่ยขาล่างขาหน้าโดนถีบนะครับเอานี่ครับตั้งด้วยศอกเลยทีเดียวศอกพุ่งเข้าไปครับ เกมยังมีเวลาปักศอกขวานะครับตอนนี้เน้นอาวุธ ศอกสั้นแล้วนะครับ แม่วงในขจรศักดิ์นี่เกาะนานๆเกาะนะน้องนะ
เกาะแน่นๆเกาะแน่นๆนะน้องนะเอาขยับเดินต่อครับปันดา คิดให้เร็วครับต้องหาจังหวะพลิกเกมให้ได้ครับ ถึงจะกลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งอ่ะแข้งขวาไม่ได้ครับโดนแข้งซ้ายทีหนึ่งกระเด็น โอ้งานยากครับ
หมอชูมาแล้ว
อ่ะนายกชูนะครับชูมาเลยทีเดียวครับเงินสดหนึ่งล้านบาท หนึ่งโลเอาบุกเข้าไปครับปันดาแม่เสี่ยงศอกสั้นแล้วนะครับ ตอนนี้ แม่ทีมงาน เสียบุ๊กครับเสียบุ๊กน้องของเสียโป้อานนท์นี่สั่งโบกนะครับ เดินต่อยเดินฟันศอกลุยเข้าไปครับ แม่ปันดาจังหวะนี้โอ้โหแลกศอกครับ นาทีนี้ต้องหวังศอกซัมบะกงแล้วนะครับคุณพิเชษฐ์
อ่าดูครับ อ่ะดูครับมาแบบไหนครับอืมหมัดศอกแบบสมกงเนี่ยต้องต้องมาแล้วครับ ไม่เอาแล้วโอ้โหผ่านไปเพียงแค่หนึ่งนาทีนี่ หยุดไปดื้อๆครับ พอมองมาด้านล่างบอกอย่าหยุดได้ยังไงครับ แม่ระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังสักหน่อยครับหมดยกสุดท้าย สู้ต่อครับ
ศรีพัฒนาแล้วก็ไปที่ธงชัยกิจดำรงมินิกุลนะครับและท่านสุดท้ายนะครับกีรศิลป์ศิระรัศกุล ชูมือให้ทางฝ่ายน้ำเงินนะครับขจรศักดิ์ศรีโอปอเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ